ทีนี้หลังจากทำอาชีพต่างๆมาเนี้ยแล้วแต่อยากรู้แบบว่าจุดเริ่มต้นของของเป็นเขาเรียกว่าอะไรของการเป็นที่รู้จักในโลกโซเชียล
อื ม
คืออยากรู้ว่าน้องฟางโกะเนี่ยโด่งดังมาจากอะไร
ก็หลังจากที่เก็บร้านล้างจานเสร็จ
อือฮึ
ฟางโกะก็ไปนั่งดูบอล
ไปนั่งดูบอลนะครับ
ไปนั่งดูบอลค่ะ
เอ้า คุณฟางไปดูพลาดอนศรียาพันธ์เหรอครับ
ตอนนั้นกำลังชงเชงชงเชงเลยค่ะ
อืมชงเชงนี่เสียงเสียงอะไรครับ
ผักบุ้งไฟแดงค่ะ
อ๋อเอาเกี่ยวอะไรกับผักบุ้งไฟแดงครับ
หิวค่ะแวะกินก่อน
อ๋อโอเค
อืม
แล้วไปดูบอลนี่คือไปดูบอลคู่อะไรครับ
จริงๆแล้วตอนนั้นไปดูคู่ที่เชลซีมาที่ไทย
ไปดูเชลซีมาที่ไทย
ใช
อ๋อไปดูเชลซีอ้าวแล้วคุณฟางคือชอบทีมเชลซีเหรอะครับ
่ ชอบลิเวอร์พูลค่ะ
อ้าวแล้วไปดูเชลซีทำไมครับ
ว่างค่ะไม่มีอะไรทำ
อื
ก็เก็บร้านเสร็จก็ว่างก็เลยอยากไปดูสักหน่อยให้เห็นกับตาตัวเอง
ม อืมแล้วในในทีมเชลซีตอนนั้นเนี่ยคุณฟางชอบนักเตะคนไหนครับ
อืม อ๋อจริงๆปองก็มีนักเตะที่ชอบอยู่นะตอนนั้นก็จะมีออสการ์
อ๋อโอ้ยชกมวยเก่งมากเลย
ใช่ค่ะ
ออสการ์เดลาโฮยา
อ๋อหมัดเย็บของเขาช่างสุดยอด
อืมใช่ไหมครับอันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นออสการ์นักบอลใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วคุณฟางชอบลิเวอร์พูล
คนละคน ชอบลิเวอร์พูล
อ๋อ เป็นลิเวอร์พูลอ่ะแล้วตอนนี้อ่ะพูดถึงเรื่องบอลนิดนึงก็คืออืมคุณฟางชอบทีมลิเวอร์พูลนี่ชอบใครในลิเวอร์พูลครับตอนนี้
ที่ชอบตอนนี้เลยก็จะเป็นพาราเซตามอล
คือใครครับพาราเซตามอล
ซาร่า
อ๋อซาร่าแต่ชื่อเต็มๆเขาชื่อพาราเซตามอลป่าป่าก็ดูบอลมาเหมือนกันแต่ป่าไม่เคยได้ยินเลยนะ
ใช่ ป่าไม่เคยได้ยินเลยเหรอ
ใช่ครับอันนี้อันนี้เป็นข้อมูลจากแฟนลิเวอร์พูล
ใช่ค่ะก็จะมีแค่แบบแฟนลิเวอร์พูลเท่านั้นที่จะรู้ต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้แฟนที่เป็นหลายๆปีแล้วถึงจะรู้ค่ะ
อ๋อ อืมโอเคครับหลังจากนั้นฟังไปสักจนจบจนจบหรือเปล่าครับ
อืม ฟังได้ฟังจนจบนะ
อืม
จนจบเลยประทับใจมากแต่ว่าฟังลืมเปิดเสียง
อ้าวคุณฟังเปิดแต่ไม่ได้ยินเสียงคุณฟังไม่ได้เสียบปลั๊ก
อืมอาจจะเป็นไปได้
แสดงว่าคุณฟังเปิดเพลงโดยไม่ได้เปิดลำโพงถูกต้องไหมครับ
อ๋อ ถูกต้องค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาระดับชาตินะครับถ้าเราเปิดเพลงแต่ไม่ได้เปิดลำโพงเราจะได้เห็นแต่ภาพ
อ๋อ ฟองก็คิดว่าหูดับ หรือว่าอะไรสักอย่าง
อืม ไม่น่าจะใช่อันนี้คือป๋าจากประสบการณ์ ห้าสิบเอ็ดปีที่ผ่านมานะครับการเปิดเพลงโดยไม่ได้ยินเสียง มีอยู่สาเหตุเดียวคือไม่ได้เปิดลำโพง
โหถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอป๋าตึ๊บวันนี้ ฟองต้องแย่แน่เลยอ่ะ
ครับก็ หลังจากคุณฟังจบรายการนี้คุณฟังกลับบ้านไปคุณฟังต้องไปเปิดลำโพงด้วย
ขอบคุณป๋าตึ๊บมากๆเลยค่ะ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เกือบจะไปหาหมอโรคหูซะแล้วตอนแรก
ไม่ต้องครับไม่ต้องมาหาป๋าดีกว่านะครับ
อ๋อดีนะ ไปหาหมอแล้วไม่เจอ
อ๋อก็ดีครับ ป๋าป๋าก็อยากสูตรได้สูตรเตี๋ยวของคุณฟางเหมือนกันคุณฟางพอจะให้ได้ไหมฮะ
อืม ให้ได้ค่ะ
คือตั้งแต่เกิดมา ถามถามคนทั่วไปเนี่ยเคยได้ยินเสียงมีดบาดไหม เคยได้ยินคนทำเสียงมีดบาดไหม ไม่มี <laughs> ขำแล้ว โอเคครับ งั้น ผมขอ ผมขอ ไม่กูกูจะกูจะทำ feel แบบ
อันนี้
กูจะทำ feel แบบร้องไห้อะแบบซึ้งๆนึกออก
เอาใช่
เออ
ขยี้
เออ
ใช่น้ำตาไหล
มันน้ำตาไหลไม่ได้แบบแบบจะซึ้งๆเฉยๆ
เออแล้วขยี้กันไปเรื่อย
คำถามต่อไปนะครับ
ๆค่ะ
แล้วถ้ามันคือ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอามามา
โดนเส้นแล้วโดนเส้นแล้ว
โดนเส้นโดนเส้น ห้าสี่สามสอง
แล้วถ้ามันคือ เชียงราย <laughs> ชายเลียง สัตว์ เอาแล้ว ข้อนี้
โดนเส้น
ลวนแล้วลวนแล้ว